สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับไก่ในช่องกุ๊กไก่ channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะ ไก่จะพามาทำผักดองค่ะ ซึ่งผักที่เราจะใช้วันนี้นะคะ ก็เป็นกุยช่ายหรือว่าผักแป้นนะคะ การทำผักดองนะคะ ก็จะเป็นวิธีถนอมอาหารอีกวิธีหนึ่งทำง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะทำการลอกใบแก่ๆของกุยช่ายออกก่อนนะคะ อันนี้เป็นกุยช่ายตัดไหมค่ะ ก็จะมีส่วนที่เหลืองๆแบบนี้ติดมาค่ะ นี่นะคะ ใบแรกนะคะ ทิ้งไปเลยค่ะ ตรงไหนที่เหลืองก็เด็ดออกนะคะ ปลายใบเด็ดทิ้งค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ส่วนไหนที่เหลืองๆไม่สวยเราก็ทิ้งไปเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวไก่จะทำต่อเรื่อยๆจนเสร็จก่อนนะคะ พอเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีค่ะ หลังจากที่เราลอกใบเหลืองของกุ้ยช่ายออกหมดแล้วนะคะ ก็จะได้กุ้ยช่ายสวยๆแบบนี้นะคะ ต่อไปก็ทำการล้างเลยค่ะ เราจะล้างกุ้ยช่ายออกประมาณ สองถึงสาม น้ำนะคะ ใบไหนที่ไม่สวยก็เอาออกให้หมดๆนะคะ พอเราล้างกุ้ยช่ายจนสะอาดดีแล้วนะคะ ต่อไปก็ทำการตัดค่ะ กุ้ยช่ายต้นไหนที่ยาวๆเราก็ตัดครึ่งออกนะคะ ส่วนใครที่ชอบยาวๆจะไม่ตัดก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ไก่ก็จะตัดบ้างไม่ตัดบ้างนะคะ จากนี้ก็ใส่เกลือป่นลงไปเลยค่ะ แล้วก็ทำการขยำนะคะ ขั้นตอนนี้สามารถใส่เกลือเยอะได้นะคะ เพราะว่าเราจะล้างออกอีกน้ำหนึ่งก่อนนะคะ พอกุ้ยช่ายอ่อนดีแบบนี้แล้วนะคะ นี่นะคะ ต่อไปเราก็ทำการล้างออกค่ะ ประมาณสองน้ำค่ะ การล้างนี่จะช่วยลดความเหม็นเขียวของกุ้ยช่ายได้นะคะ ทำให้เวลาเราดองอย่างนี้จะไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวนะคะ จะได้อร่อยอร่อยค่ะ หลังจากที่เราล้างกุ้ยช่ายจนไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ใส่เกลือลงไปเลยค่ะ ตามด้วยชูรสนะคะ ไม่ใส่ไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายนิดหน่อยค่ะ จากนี้ก็ขยำให้เข้ากันค่ะ สำหรับคนที่อยากให้เปรี้ยวเร็วนะคะ ก็สามารถที่จะใส่ข้าวเหนียวนะคะ นึ่งสุกหรือว่าเป็นข้าวเจ้าหุงสุกอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่วันนี้ไก่จะไม่ใส่ค่ะ ปริมาณของเกลือนะคะ ให้ใส่เผื่อน้ำซาวข้าวที่เราจะใส่ตามลงไปด้วยนะคะ เวลาเราทำผักดองตรงนี้นะคะ ให้รสชาติออกติดเค็มนิดนึงค่ะ เวลาเราใส่น้ำซาวข้าวลงไปก็จะรสชาติพอดีนะคะ ก็ขยำให้เข้ากันค่ะ เราสามารถชิมรสได้นะคะ ติดเค็มหน่อยๆกำลังพอดีค่ะ พอเราขยำส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแบบนี้แล้วนะคะ นี่นะคะ ต่อไปเราก็นำใส่กระปุกเลยค่ะ นำกุ้ยช่ายใส่กระปุกแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปก็ใส่น้ำซาวข้าวนะคะ อันนี้เป็นน้ำซาวข้าวนะคะ ก็ใส่ลงไปให้ท่วมผักเลยค่ะ พอท่วมผักแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ก็แค่ปิดฝาแล้วก็เก็บผักดองของเราไว้ในอุณหภูมิปกติเป็นเวลาสองวันนะคะ หลังจากผ่านสองวันไปก็สามารถที่จะนำผักดองของเราออกมารับประทานได้เลยค่ะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้ไก่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ